นะ มีคนฝาก
ด้านนี้ด้วย เออ
ด้านนี้ด้วยครับด้านนี้ด้วยครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะประมูลกันนะครับกระดาษใบนี้
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมเองนะ
<laughs> เออ
พี่แนนเขาฝากมา
นะคะ
อยากได้ปะ
นี่ อยากได้เดี๋ยวรอ
น้อง
ไม่มีค่ะไม่มีใครอยากได้กระดาษเลยเหรอ
พี่เป็นพิธีกรในงาน ดูหน่อย อยากได้ปะ
เออ อยากได้ปะ อ่ะน้องการ
ครับเอาฝากไว้เดี๋ยวเราจะประมูลตอนหลัง
อ่ะเดี๋ยวอีกสัก เออแต่แล้ว หนูก็ตกใจไปด้วยนะคะแหมเกือบจะเอาตัวไปรับแล้ว
โอ้
นอกจากนอกจากมีของขวัญจะให้แฟนคลับแล้วนะคะน้องกันเนี่ยก็มีของขวัญมาให้แฟนคลับอีกด้วยอยากได้ไหมคะ เออ
ครับนี่ดอกไม้สวยมากครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะอ๋อไม่ใช่ น้องนึกว่าน้องการเอามาให้
กันครับกันครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องการด้านนี้ค่ะลูก นะคะอ่ะมาใส่ด้านนี้นะ
ครับผม
พอดีเลยอะยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ
คะ เออน้องทน้องการถ้าทานจะทานไม่หมด
อ่ะ ใส่ถุงกลับไปละ
อ่า นะคะนี่
วันนี้
อืมแจกของก่อนไหม
แป๊บหนึ่งได้ป้าเดี๋ยวขอทำใจนิดนึง
เออ
หายใจลึกๆนะหายใจลึกๆโอเค
เห็นกรี๊ดอยู่กลางเวทีนะคะจะเป็นจะตาย ประหนึ่งแฟนคลับ
เอาเป็นอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เป็นวันก็เป็นเพนน่ะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปถามแฟนคลับนางเอกในในเรื่องชื่ออะไร
โอ้โห
อย่ามา
เสียใจมาก
เลเลยาชัด
ไม่ใช่ ชื่อเพนลิน อะไรนะอะไรนะ
ๆสีดา
สีดา
เออ มีแต่คนดีทั้งนั้นเลย
นางเอกเขาชื่อวันเพ็ญไม่ใช่สีดา
อ้าว
นะ
อ๋อถ้าสีดาจะได้กอดน้อง
เออนะ
เป็นเป็นเลยได้ปะ เป็นเลยได้ปะ
รีบ รีบเปลี่ยนเลย
นี่บอกแม่บอกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ อีกอีกนิดพี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหนูกลับบ้านหนูรบกวนช่วยขอขอขอทีมช่วยดูแลหนูด้วย หนูจะกลับบ้านไม่ได้เอามาแจกของหน่อยละกัน
อ่าน้องการถือค่ะลูก
ครับผม
ปกติจะเป็นเกมง่ายๆแต่วันนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักกันมากมากๆแล้วล่ะเราก็เลยจะเล่นเกมที่ยากกว่านั้น
ใช่ อะไรคะ
เออมองหน้ากันอย่ามองอย่างนี้ สังเกตว่าจะไม่มองหน้ากันเลยจะมองแค่สี่สิบห้าองศาเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นจะไม่มีล่ามทำงาน
เพราะว่าเพราะว่าเขาคิดจริงนะคะน้องการ
คิดจริงการการถ้าการพูดอะไรมาการอย่าแก้
ครับ ครับ
เพราะเวลาการแก้ทีไรเหมือนเมื่อกี้พอจับมือมือนุ่มเนาะเหมือนเปื่อยอะ พี่ยังจำที่โคราชได้ค่ะกัน
ครับ
พี่น่ารัก
ทำไมคะ
รักรักขโมยอ่ะ
อ่ะ
เออเหมือนกับบอกว่าทำให้เราดีใจแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ขอดีใจแบบฝันหวานยาวได้ปะ
ได้ครับ
ให้ให้
เกมของเรายากมากคุณแอมเกมอะไรดีอ่ะ
อะไร เกมนะคะนี่เห็นมีกล้องถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยคนแรกนะคะที่ได้ถ่ายรูปเราสามคนพร้อมกับโลโก้ป้ายเมืองไทยประกันชีวิตเอาไปเลยค่ะ
อ่า
ไหนอะไหนอะไหนไหน
อันนี้เป็นวินาทีที่ดิฉันมีความสุขมาก <laughs> นะคะ
แป๊บแป๊บแป๊บมันมีหลายคนละตอนนี้คือมีหลายคนละ
เออ
เพราะฉะนั้น มีละเห็นละว่ามี
ต้องมีโลโก้นะคะบูธเมืองไทยประกันชีวิต
มีโลโก้เรียบร้อยใช่ไหม งั้น
ถ่ายแล้วกันต้องขาวด้วยครับไม่งั้นไม่ได้
อ้า
เออ
ขาวหรือเปล่า เมื่อกี้พี่เขานั่งรอแสงนานมากนะคะตั้งแต่เช้า
แต่เหมือนแต่เหมือนแต่เหมือนเพราะว่าได้ก่อนเนาะไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เออเอาเก้าอี้ส่วนตัวมาด้วยนะคะเนี่ย
เรียนเชิญคุณพี่ พี่คะพี่อย่าส่งมาอย่างนั้นค่ะกล้องนี้อันอันหนึ่งมันไม่ใช่พันบาท
นะคะ
มันแพงมาก
อุ้ยน้องกันขาวค่ะพี่ confirm ถูกต้องนะคะน้องกันกอด
ครับ
การแล้วกการ
ก่อน
ก่อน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 
กอดก่อนนะคะ อยากจะกอดด้วยเหลือเกิน
แอมแอมเบาค่ะแอมเบาแอมเบาไว้
อืม
ขอ
แนทขอแนทขอ
ถือว่าแฟนคลับขอกันครับเหงื่อเช็ดอ่ะ
เออยังมีอีกตัวหนึ่งแฟนคลับไม่ต้องตกใจ
มีสามป่ะเหมือนเห็นจะมีสามตัวอ๋ออ๋อมีทันเดอร์มีทันเดอร์เขาเรียกว่า
เหมือนมีสาม Happy Hammer
happy เอ ออ๋อไม่มีใครด้วย
ไม่มีใคร มีแต่คนมองน้องกันแบบว่าเออ
การการถือเพราะเมื่อไหร่ที่การถือจะมีเสียง
เอานะครับ
นี่พอเปลี่ยนมาพอเปลี่ยนดิฉันถือ
โอ
เออพอเปลี่ยนให้น้องกันถือ
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพอเปลี่ยนให้นายกับการถือพร้อมกัน
โอ้ ฆ่าตัวเองอีกแล้ว น้องแนทคะระวังนะคะ นี่ Happy Hammer ตัวนี้นะคะก็จะมีลายเซ็นของน้องกันด้วย
นี่ครับ
แอบไปเซ็นมาเมื่อคืน
ให้เด็กๆบ้าง
ให้เด็กๆบ้าง
อ่า
เด็กๆทำเมืองไทยเมืองไทยประกันชีวิตหรือยังลูก อึ้งเลยอึ้งอึ้ง
เด็กๆใครร้องเพลงพี่กันได้บ้างครับ
อ่า
เด็กๆเด็ก
แฟนคลับ
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นแบบ
ๆเด็กๆการนั่งพับเพียบเลยค่ะ
อ่า
เออ
ร้องเพลงอะไรได้บ้างครับ
เพลงอะไรคะ หนึ่งใครร้องได้ก่อนเอาไปเลย
ร้องได้ไหมครับ ระยะทำใจก็ได้อ่ะ อ
อีกนานไหม
กนะ
ไม่เธอจะทำ
พี่ขอกระดาษทิชชู่ด้วยค่ะน้องร้องไห้
แล้วฉันจะทำเช่นนั้น
ท่าสวยท่าสวย การคะน้องจะท้อง
เสียใจให้คนที่มันรักเธอ
เย้
นี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีนี่ให้ไปเลยครับให้ไปเลยครับ
เอามาแลกกันนะคะ
พี่คะ
โอ้
เออแลกกันค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่คะยาดมยาหม่องพร้อมไหมคะน้องเกือบช็อกแล้ว
นี่
คือดีใจได้
มาค่ะน้องกัน
น้องน้องอายุเท่าไหร่ครับน้องอายุเท่าไหร่ครับ
ระยะประชันอย่างนี้
สิบนะครับบาง
ชื่อน้องอะไรคะ
อายุสิบขวบเท่านั้นนะครับร้องได้บางคนห้าสิบยังร้องไม่ได้นะครับ
ว้าย หมายถึงใครอะคะ
พูดเล่นพูดเล่น ลองได้ยังลองได้ยัง
อ่ะ อ่ะถ้าเราได้แจก
พี่คนนั้นร้องได้ไหมคะ เน
ลองได้
ร้องมา
่
กันกันกันดูนะคะดูจากเก้าอี้นี่มารอตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ
เออเอาเก้าอี้ส่วนตัวนะ
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่รักจริงนี่เขาไม่มารอขนาดนั้นมีใครลองได้อีกบ้างด้านหน้า
เออ เอาเด็กสุดไปแล้วเอาแก่สุดบ้างไหม
โอ้ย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 
โอ้ยไม่มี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 
เดี๋ยวตีกันนะครับเดี๋ยวตีกันนะครับ
วาย แฟนคลับชอบใจมาก
เออเออ โอ้ดีเนาะ
อ่ะ
อยากได้ก็ต้องยอมรับนะคะอยากได้ของรางวัลไหมคะต้องยอมรับนะคะว่าอายุ
การหอมหน่อย
มีเลขนิดหนึ่งอ่ะ
อันนี้หอมด้วยเนี่ยอันนี้หอมเลย
หอมด้วยนะอันนี้หอมด้วยนะ
อันนี้ของด้วยนะ
อันนี้หอมด้วยนะ
เออยอมรับไหมห้าสิบห้าสิบยกมือโอ้โห
มาใคร ร้องมา ร้องมา
ร้องมาค่ะ
เพลงการเพลงอะไรก็ได้
ต้องเป็นเพลงใหม่แล้วแหละ
ต้องเป็นเพลงใหม่
เอาเป็นเพลงใหม่
เพราะมันต้องดูคอนทราสต์กันนิดนึงให้มันแตกต่างว่าเพลงเพลงใหม่กับ
คนเก่า
ไม่ไม่ไม่ ร้องเพลงนะร้องเพลง นะครับร้องเพลงนะ
เอ้ น้องกันอ้อนขนาดนี้แล้วนะ
ข้างๆหัวใจได้ป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาแบบกำลังงอนกันเลยเนาะ
ได้ป่ะมามาข้างๆหัวใจขอเสียงปรบมือให้นะครับ
อ่ะร้องค่ะ
อ่ะร้อง
ร้องตรงนั้นคนใครจะได้ยินล่ะร้องตรงนั้นน่ะ
ร้อง
เส้นยึดยังคะเส้นยึดยัง
สวัสดีครับ
เออ
โอ้
และแล้ว เขามากับงานที่มีชื่อว่าอ่ะอ่ะอ่ะ หลงปัง
อันนี้ให้น้องกันเล่นดีกว่าเราไม่อยากเรากลัวแฟนคลับ
อ่ะ เพลงข้างๆหัวใจนะครับผมถ้าลองได้รับไปเลย
ข้างหัวใจ
มีมีมีการมีเราจะ อันนี้ด้วย อ๋ออ๋อถ้าเป็นเรือนแพแล้ว
เรือนแพได
ครับ
้
เรือนแพนะครับ เอาลองผวังได้ครับ เฮ้ย ผวังมันเพลงพี่แอมนี่ เราไม่ได้ อ่า ใช่ร้องไปร้องมาเรือนแพระวังในหัวใจ เรือนแพครับท่านผู้ชมครับ
นิดเดียวนะนิดเดียว
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา ระงม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ลมพลิ้วมา เป็นภาษา ดังว่า ดนตรี
เขามอบของขวัญมอบของขวัญด้วย
ครับผมผมมอบให้กับรางวัลศิลปินแห่งชาติครับ
อันนี้ เออ
แซวเล่นแซวเล่น รักรัก
แฟนคลับน้องกันนี่แบบว่าวัยรุ่นมาก